ครับ
อ๋อ
อำเภอด่านช้างจังหวัดสุรินทร์นะฮะบ้านของช่างจันนะฮะช่างจันเจ้าครับ คนนี้ครับ มาลอกแหนครับ เพื่อให้ น้ำนะฮะ ต่อไปอนาคตจะทำเป็น fishing ครับ กุศล fishing park พื้นที่ตรงนี้นะฮะ จ้างโคขุดไปหมดไปกี่หมื่นนะครับช่าง สามหมื่นกว่าบาทนะฮะรู้กี่ชั่วโมงครับ สระลึกเหมือนกันครับ ตอนนี้ปล่อยปลานิลครับ ตีเบ็ดไปแล้วไม่กินสักตัว
ไม่ไม่ถึง
<laughs> เบ็ดไม่ถึงพื้นครับแหนมันหนาครับปลามันหลบมาแล้วครับตื่นครับ เราจะพยายามแหวกเข้าไปถึงผักตบนะครับ
ต้องหน่วยพิเศษลากมาอีกคนนึง ฮะ หน่วยพิเศษต้องลากอีกตรงนู้น
อืม
เริ่มหมดเลยก็
เอามันหมดเลยพี่
นี่ตรงนี้มีอีกตอนนี้อีกตอนนี้
ตรงนี้เราจะลงไป ตอนนี้มันจะจะล่นลงมาข้างล่างเลย ลากมาเลย
ไม่ได้บูมยาวมาเนาะ
ลากตัวนี้
ยาว ได้บูมยาวมาสักสองมุกีก็พวดหมดเลย ยืนอยู่นู่น ผมยาวสิบห้าเมตร
บ้านต้องเข้าไป
ดีครับ
ดูกับบ้าน
ดีครับ ขอให้ทีดิ ปลานี้ไม่ย่าง
โอ้
ไฟไฟดับหรือมั้งที่พาย
เติมท่าที่เติมท่าไว้
ทีนี้เต็มท่าทีนี้
ย่างสุด
เกี่ยวหูอีกแล้ว
เฮ้ยไฟอ่ะ
โว้ย
ไม่เปิดหน้าหลอกอ่ะ
เซียน
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
โว้ย
การตีเบ็ดในตำนานยังไม่รู้
ไม่เกี่ยวกัน
เซียน
เปิดหน้าล็อกไง
ผมเซียนพี่ เปิดหน้าลอกยังไม่เปิดเลย
เออดีได้ดี
ตาย
ตายราคากู
โดนตะนิด
เกี่ยวปลาย
โอ้
ลอยอยู่นั่นแหละ
เกี่ยวปลายค้างนี่ไปโรงพยาบาลเลยนะ ไหนอ่ะ
ทางอยู่ภาค
ขาอยู่ไหนที่พักตบ
ขาอีลากเกี่ยวไปแล้ว
เดี๋ยวจิ้มนะคอยดู
ตบแดง
ลากมันอมกับไส้เดือนแล้วอะลากคุมแล้ว ดูดิ
นี่เดี๋ยวมาถ่ายดิ บ้าวุ่น
อ๋อไม่ได้แล้วผม มือคอนเทนต์ ขายผมเท่าไหร่เนี่ยร้อยนึงปะไม้นะ
บอก
เราไปเติมถ่านกันนะฮะ ถ่านมอดแล้วครับ ถุงถ่านนี่เลย
ไอ้ลูกเล็กเนี่ยเอ้ยแตกดีจังเลยลูกเยี่ย เศษเนี่ยของตัว แต่ถ้าเป็ดนี่แดกกระจายเนี่ย
โอ้โหเย้
ได้อยู่ได้อยู่แต่ตะขอเบ็ดอยู่ไหน
เออ
อ๋อขอ
ไม่ลงแล้ว ติดพอดีแล้ว มันต้องให้ตรงช่องพอดีเลยลงบ๊อบพอดีเงี้ย
เซียนคิงเขาพระงาม เปิดหมายนะครับ
หายหมดแล้วเยี่ยๆ ไปเอาไอเดือนตัวใหญ่ๆมาดีกว่าวะ
ไม่เห็นตัวแค่นี้
อืมโทษเกียร์ เกียร์ไม่ดีตีไม่ได้
อืม
เกียร์ไม่ดีตีไม่ได้
หันเนื้อใส่ไปพี่คิง
เบ็ด
มา
ไปเช็คดูเถอะ ไฟดับไปแล้ว
อยู่ตรงไอ้คิงอ่ะ
เออ ตีไม่ได้แล้ว ต่อไฟร้อย
เอาที่เยอะมาก ใช่
นี่แหละได้แน่บิ๊ก
กูว่ามึงลงลงมาแล้วมึงก็ว่ายไปไว้ดีกว่าวะ
มือแม่งเลยทิ้ง แทนมือ เริ่มต้องกะต้องยืนเลยที่ต้องเหลือกันเนี่ย ไอ้เหี้ย หรือตั้งที่กัน
มาดู คิงฟิชชิ่ง เมื่อก่อนมีตกมีปลาโช
อ่า
ไม่ดีเลย
ฉลามเคยตกมาแล้วผมไม่กิน
เฮ้ยเที่ยวเที่ยวเนี่ย
เฮงเฮง เฮง อ่าวไทยมีปลาฉลามมะ
ก็ตกปลาฉลามไหม เกี่ยวหมดแล้วไอ้เหี้ย
เอามานี่เดี๋ยวกูฟางมัน
ติดกอเนี่ยเธอกอผักทอด ได้
ต้องตึงว่าไอ้แค่มันพูดร้อยที่ไหน
มาตีฝั่งคนอยู่แล้ว
ขอไปตีไกลๆนู้นนู้นนะ
ปันหวานจริงๆสักสองพันกัน อะ ปันลำหวาน
เออหมาเจ้าดีวะ ไม่แตะพวกนี้เลยเนื้อนี่ อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น
โอ้โหเต็มจริงๆเลยที่บ้าน โอ้โห เยอะชิบหายเลย เต็มกางเกงนี่เนี่ย
บัว ป้องครับตรงนี้เลย
โอ้มันต้องกว้างนู่น
ตรงเวิร์กทั้งหมด
เออ เจ้าไปเจ้า ไปดิ
ไอ้บีบเข้าตาเลย
แห้งวะ โอ้น่าแห้งแล้ว
คม
หึ
ดูมันนอน มือไขว้นะ
ไหน
ติดตุ๊กตุ๊ก
อื้อหือ
นะ
อืม
พูดดี นอน
แน่นอนปะ
เปลี่ยนทีมหนึ่งแต้ม
นะผมว่า หมูเป้านู่นน่ะ เฮ้ยเหยียบพี่พี่ต่อขาแล้วนะ กินหนึ่งได้
ต่อต้าเลยนะเหี้ย
ฉันจะเป่าคาถา
เนื้อใส่อีกอ่ะ โอ้ยแล้วปิดตาปิดมันจะไปกัดยังไงเนี่ย กัดไม่เข้า ไม่ต้องใส่จนเงี้ยมันโผล่แล้ว
เดี๋ยวหลวงพ่อขิงนอกรอบ
นั่นเลยใช่ไหม มาสอง
โอเคโอเค
มีเจอปากเกี่ยวปะ เออ
เออเออ
พักกันเลยคม ไฟติดแล้ว
คนที่กู
ไฟติดแล้วย่างเนื้อต่อ
เจ้าพักก่อนพี่เจ้า
เย็นๆหน่อยพาย พายไอ้บิ๊กตกปลาริมทางด้วยวะ
เออตีไปเลยนะ
อืม
อู้ วันตอม
เธอได้ปลาช่อนไปนั่งกินในห้องไอ้เจ้าอีก
เออ
เออ
ชนลุยสวน
เออ ทำไมโอ้ให้ยืดบูมไหม โอ้ยใช่บูม อาเพน
อืม
มันไปหัว
อืม
โอ้ยใช่บูมยกโอ้ใช่บูมยกโน่น
ไปหาแบตมาพ่วงไป
กุญแจอยู่ที่รถหรือเปล่า
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับวันนี้ครับยังอยู่ต่อกับพวกเรามหาหินนะครับ เอา